สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับช่างต๋อยบ้านดอนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ไม่ได้เปิดร้านนะครับเพราะว่าจะเคลียร์งานในร้านออกก่อนครับ เรามีโอไฟไม่ชาร์จนะครับ ไอ้คันนี้สตาร์ทไม่มีกำลังอัดนะครับส่วนคันนี้เสร็จแล้วครับประวานนะครับ เดี๋ยวให้มาฟังเสียงเครื่องนะครับ กล่องที่ใส่ไปใหม่น่าจะมีปัญหานะครับเพราะว่ามันเป็นกล่อง เทียมนะครับ ชุดสีเขาดังนะครับ ดูว่าดังตรงไหนบ้าง ตัวนี้ผ่าเครื่องอัดก้านใหม่นะครับลูกแหวนใหม่ ก็คือ ใหม่หมดแล้วครับในเครื่อง ยกเว้นชุดคาร์ดนะครับ ชุดคาร์ดไม่ได้ใหม่นะครับ ย้ำย้ำแค่ แค่ยางคาร์ดใหม่เฉยๆนะครับ ไอ้ไฟที่โชว์นี่ เสียบเช็คโค้ดไม่ได้ด้วยนะครับ ก็คือ อะไรอะไร อ่า มันเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ แต่รถยังขี่ปกตินะครับ ขี่ได้ปกติ ไม่มีปัญหานะครับ โอเคครับเสร็จแล้วสำหรับเจ้าประวานนะครับ ไอ้คันนั้นเหลือล้างคาบูครับ ล้างคาบูเสร็จก็ ปล่อยงานนะครับแล้วก็ คันนี้น่า น่าจะเป็นที่วาล์วหรือเปล่าเพราะว่าไม่มีควันนะครับ แต่ไม่มีกำลังอัดนะครับเดินเบาดับอย่างเดียวครับ สตาร์ทยากเดินเบาดับนะครับ ถึงทางแยกทางร่วมแล้วมัน ผ่อนคันเร่งไม่ได้ครับผ่อนดับเลยครับ ตอนนี้ผมกำลังทำคันนี้อยู่นะครับเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีว่ามันเป็นที่อะไรนะครับที่ไฟมันไม่ชาร์จนะครับ เปลี่ยนแผงชาร์จใหม่ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ชาร์จเหมือนเดิมแต่รถขี่ปกติครับสตาร์ทเท้าติดปกตินะครับ เดี๋ยวถ้าเจอปัญหาแล้วจะลงให้ดูอีกทีนะครับว่า ว่ามันเป็นที่จุดไหนนะครับ ตอนนี้กำลังหาอยู่นะครับ จะลองถอด ชุดมัดไฟออกมาดูนะครับ เพราะว่าเคยเจอบางคันนะครับ ฝุ่นเยอะ แบบรถขี่นานแล้วนะครับ คันนี้ขี่นานแล้วครับ ยังไม่เคยทำอะไรเลยนะครับ ออกมือหนึ่ง บางที ฝุ่น เข้าไปเต็มข้างในก็ อาจจะมีปัญหานะครับ ลองเอาแกะเอามาล้างดูครับ เดี๋ยวทำคันนี้ก่อนครับ เป็นยังไงเดี๋ยวจะลงให้ดูอีกทีนะครับ ว่ามันเสียที่จุดไหนมันเป็นที่อะไรนะครับ เพราะว่าเบสิกแล้วมันไม่ผ่านครับเบสิกก็คือบางคันก็เปลี่ยนแค่ แผ่นชาร์จก็โอเคใช้ได้นะครับ แต่ตัวนี้ เปลี่ยนแผ่นชาร์จก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ